ส่องเลขเด็ดไอ้ไข่ล้วงไหโผล่สามตัวตรง สองผัวเมียหอบประทัดแก้บนหลังดวงเฮงถูกหวยสามงวดติด สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ถ้าท่านอยากทราบความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับไอ้ไข่เลขเด็ดไอ้ไข่ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง สาม เอ VARIETY ไว้ด้วยนะคะ เราจะมีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆเกี่ยวกับไอ้ไข่มานำเสนอท่านทุกวันนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ไปขอโชคขอลาภไอ้ไข่นะคะ ที่วัดนิยมยาตรานะคะ สมุทรปราการก็มีไอ้ไข่แล้วนะคะ ที่วัดนี้บรรยากาศก็คึกคักไม่แพ้วัดอื่นนะคะ ผู้คนเดินทางมาขอโชคขอลาภมากราบขอพรไอ้ไข่กันอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าไอ้ไข่ที่วัดนี้ก็ให้โชคให้ลาภกับคนเช่นเดียวกับที่วัดอื่นนะคะ จึงทำให้บรรยากาศที่วัดนะคะ เนืองแน่นไปด้วยผู้คนนะคะ ทั้งนักท่องเที่ยวทั้งนักเสี่ยงโชคแสวงดวงนะคะ เดินทางมาแก้บนไอ้ไข่ ขอโชคขอลาภไอ้ไข่กันคึกคักตลอดทั้งวันเลยนะคะโดยพระครูวิจารณ์ธรรมคุณเจ้าอาวาสวัดนิยมยาตรานะคะเล่าว่าได้นำรูปปั้นไอ้ไข่หมายเลขรหัสสามสิบเจ็ดนะคะมาจากวัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ มาตั้งไว้ที่วัดนิยมยาตรานะคะ เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวมากราบไหว้ขอโชคขอลาภนะคะ มีสองสามีภรรยานะคะ ได้เดินทางมาแก้บนไอ้ไข่นะคะ เนื่องจากถูกรางวัลถูกหวยติดต่อกันสามงวดแล้วนะคะ ซึ่งสองสามีภรรยานะคะ เป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เมื่อเขาเฮงแล้วเขาก็ได้นำประทัด หนึ่งพัน นัดมาจุดถวายแก้บนไอ้ไข่นะคะ โดยนางสาวจันนาพรทองก้อนอายุ สามสิบแปด ปีนะคะ เป็นคนฉะเชิงเทรานะคะ เล่าว่านะคะ ทราบข่าวจากเพื่อนคนงานด้วยกันว่าที่วัดนิยมยาตราได้นำรูปปั้นไอ้ไข่มาจากวัดเจดีย์นครศรีธรรมราช ตั้งไว้ให้คนมากราบไหว้ขอพรนะคะ โดยเพื่อนมากราบไหว้แล้วก็ได้โชคได้ลาภนะคะ โดยเพื่อนของเธอบอกว่าได้โชคจากการล้วงไหหน้ารูปปั้นไอ้ไข่นะคะ แล้วก็เลขเด็ดจากหางประทัดนะคะ ที่จุดแก้บนไอ้ไข่นะคะ ซึ่งตอนนั้นเธอบอกว่าเธอไม่เชื่อนะคะ เธอเลยเดินทางมาขอลองบ้างนะคะ และปรากฏว่าถูกหวยติดกันแล้วสามงวดติดเลยนะคะ ได้รับเงินรางวัลมาไม่น้อยเลย เธอบอกอย่างนี้นะคะ แต่ไม่ยอมบอกว่าจำนวนเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เธอเชื่อแล้วว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะคะ โดยวันนี้ได้เดินทางมาเพื่อแก้บนและขอเลขเด็ดงวดต่อไปนะคะ โดยในครั้งนี้นะคะ เธอ ได้เลขเด็ดสามตัวเลยนะคะ นี่เลยนะคะคือหกหนึ่งเจ็ดแล้วก็เลขหางประทัดคือสามเก้าเก้านะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เธอบอกว่างวดนี้เธอได้สามเก้าเก้ากับ หกหนึ่งเจ็ดนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะ ตอนนี้ไอ้ไข่มีกระจายเกือบทุกที่แล้วนะคะ ถ้าท่านอยากไปขอโชคขอลาภนะคะ ก็ไปได้นะคะ ที่วัดนิยมยาตราตำบลนิยมอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ไอ้ไข่ที่นี่เป๊ะปังไม่แพ้ที่อื่นเลยนะคะ สวัสดีค่ะ